ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า นักร้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อะไรนะเสียงแห้งเป็นพี่เป้าเหรอ
โอ้ยดีใจ
<laughs>
ดีใจที่ได้มาเจอ
ค่ะ
มาอยู่หน้าจอ ฟังเพลงพี่เป้ากันเพลินเพลินแต่ละคลิปแต่ละคลิป
ไอ้คนหน้าคนดูเขาจะดีใจไหมมาเจอเราเราดีใจ
โอ้ดีใจดิดีใจมาก
<laughs> เราดี
ดีใจยิ่งกว่าเราอีกก่อน
เราดีใจที่มาเจอคุณผู้ชมหน้าจอ
ใช่
คุณผู้ชมไม่ทราบดีใจหรือเปล่า
ดีใจ
ส่งเสียงกันเข้ามาได้นะคะ
ดีใจลึกๆอะ
ลึกๆ <laughs> เกลียดเหรอ
ดีใจ
<laughs> หมั่นไส้เล็กน้อย <laughs> หมั่นไส้นาน
ใช่ ก็ เจอกันแล้วก็จัดรายการเพลงให้ฟัง
ๆค่ะ ค่ะ
เป็นรายการคิดถึงพี่เป้าสายัณห์สัญญาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ตอนเนี้ย ผู้ประกาศข่าวจัดข่าวเนี่ย
ใช่
เขาจะเอาเพลงไปเปิดให้เข้ากับข่าว
อ๋อเหรอ
ไปหยอกเย้ากระเซ้าเย้าแย่
อ๋อใช่
นักการเมืองมั่ง ข่าวดารามั่ง
อือฮึ ใช่
อะไรแบบเนี้ย
เขาเป็นผู้สาธารณะอยู่แล้วเนาะเราล้อเลียนก็ได้
ฮะ อ่า
เนาะ
ถ้าอยากตอนนี้อยากมอบเพลงให้ ท่านสส
มีท่านสสในใจด้วยเหรอ
มี หลายคน
หลายคนด้วย
ทุกพรรคเลย
อ่ะฮะ
พรรคละคนสองคนสามคน
นั่น
นะคะ ไม่ได้เลือกพรรคกันแบบ
หลายๆพรรคมารวมกัน
หลายๆพรรคมารวมกัน มาเป็นอีกพรรคหนึ่ง
ใช่
นะคะพรรคเรานี่แหละ
พักผ่อน
พรรคนี้หน้าตาดี
พักนี้หน้าตาดีหน้าใส
<laughs> หน้าใสเห็นไหม
กันเนาะเออใช่
นะคะ
เลือดลมดี
เรา อารมณ์ดีนะคะ
ก็มีเพลงฟัง
เปิด ค่ะ
เลือดลมเลยดี
อืม
ก็ฟังเพลงพี่เป้าสายัณห์สัญญากันทุกคลิปทุกคลิปเนาะ
อาจารย์แมวร้องเพลงพี่เป้าได้มั้งไหม
โอ้โหได้ทุกเพลง
ร้องเพลง
ได้ทุกเพลงไก่จ้าไม่ว่าฮะ
ร้องเพลงใช่ไหม เดี๋ยวก็ทิ่มหน้า <laughs> แล้วก็อันนี้ร้องได้ไหม
ฮะ
เพลงนี้อยากมอบให้สส
ม็อบสสอะไร
อกหัก
อกหัก
เสียความรู้สึกอะร้องยังไง
แต่มัน เสียความรู้สึกนะ
<laughs> เออ
นึกนึกคิดคิดหรือคิดคิดนึกนึก
นึก คิดคิดนึกนึก
อ๋อคิดคิด
<chuckles> ถูกหลอกมาเสียเชิง
มันเสียเชิงชาย
โอ้โหลูกคอ <chuckles> เก้าชั้น
ก็
เหาะร่วงลงมาเลย
ใช่ไหม
นะคะเห็นไหม
ก็ สนุกสนุกจากรายการ
ใช่
คิดถึงพี่เป้าเนาะ
นะคะ เขายัง คนที่อ่านข่าวเนี่ย
อือฮึ
ผู้ประกาศผู้ดำเนินรายการข่าวเนี่ยเขาก็จะอยู่กับข่าว
อืม ใช่
เพลงเขาก็จะไม่ค่อยไม่ได้ฟังแต่ว่าเขาฟังอะนะเขาก็ทราบแต่ว่าเราเนี่ยอยู่กับเพลงทั้งวัน
ใช่ ใช่อยู่กับเพลง
ก็ อย่าง เขาจะแต่งงานกันเขาไปขอขันหมากกันไปเดินไปขันหมากกัน
อือฮึ ใช่
แล้วอยู่ๆเขาก็บอกว่า เลิกกันเถอะ
เออ
นะคะจ๋านึกถึงเพลงนี้เลย
เพลง
ผู้เสียสละ
นานเลย
ใช่ฟ้าบันดาลให้เธอเป็นคู่ของพี่
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ยังบอกว่าไปเถิดทั้งคู่ถ้าไปทีละข้างเนี่ยไม่ได้
ใช่ อืม ไม่ได้
ทำไมอะ
ไปสู่ประตูสวรรค์
<chuckles> ไปทีละข้างก็อีกข้างก็หาย
อีกข้างไม่รู้หาไม่เจอ
<chuckles> ไอ้ข้างเนี่ย
หาคู่ไม่เจอ
ข้างเนี่ยข้าวต้มมัดก็เรียกซีกใช่ไหม
สิ
แต่รองเท้านี่ข้างใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะโดนรองเท้าสิจะไม่โดนข้าวต้มมัด <laughs> นะคะเห็นไหม
ชื่อเพลงอันนี้นะ
<laughs>
ผู้เสียสละ
ก็เพลงเขาเศร้าแหละ
ใช่ไหม
<chuckles> แต่เราอะมันนึกถึงข่าว
เออ
การบ้านการเมือง
ผ่านมากันมา
นึกถึงข้าวต้มมัดนึกถึงรองเท้าใช่ไหม
ใช่ แล้วพูดจริงๆมันก็หาเนอะบางทีอ่ะ
<chuckles> ก็ใช่ไง
มันไปอย่างนั้นได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
เอาก็ใช่ไงก็ใช่ไงนะคะเผื่อเขาอยากจะได้เพลงนี้ดูคลิปนี้ลองเอาไปใช้ดู
ใช่ ลองดูเนาะ
<chuckles> จะเอาเป็นข้างหรือจะเป็นซีกหรือจะเป็นคู่
จะเป็นข้างเป็นสี่
นะ
รายการพี่เป้าสายันสัญญาคิดถึงพี่เป้าสายันสัญญา
<laughs> อะไรกัน เออนะคะ
ก็จะมานำเสนอในบทเพลง
ผู้เสียสละ
ผู้เสียสละ
ไปเถิดทั้งคู่
ไปสู่ประตูสวรรค์
น้ำสังจะลังลงพัน
ที่หลังลงพัน
นั่นแหละไปฟังต่อ
เนาะ เดี๋ยวไปต่อไปฟังต่อเนาะ
<laughs> ค่ะ
ฟังเลยครับชื่อเพลง
ค่ะ ผู้เสียสละ
ผู้เสียสละพี่เป้าสายันสัญญา
สายันสัญญาค่ะ
เชิญฟังครับสลาลา มีสลาลายด้วย เหมือนจัดหมอลำเลยเนาะ
ใช่ฟ้าบันดาลให้เธอเป็นคู่ของพี่ ฟ้าสร้างให้น้องพี่นี้ รักมีเพียงชั่วหวานชื่น พี่แสนรักแสนห่วงและห่วงทุกคืน ขอให้รักรวยรื่น เหมือนรักพี่เถิดดวงใจ ด้วยเขาเป็นเพื่อนร่วมคำสาบานของพี่ น้ำใจเขานั้นช่างดี สมที่จะครองน้องได้ อย่าได้คิดและห่วงพี่นาดวงใจ จะขอเจอกันชาติใหม่ ชาตินี้พี่ต้อง ขอลา พี่มีกรรมทำไว้แต่ปางก่อน จึงได้ตามมาย้อน ให้พี่จากการดา เธอทั้งสองเปรียบเหมือนดังดวงดารา ควรแล้วที่เกี่ยวกิ่งฟ้า อย่าโน้มลงมาจะมองไม่ ไปเถิดทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์ น้ำสังจะหลั่งลงพลัน ด้วยมือพี่ล้างรถให้ ไปสู่เรือนหอ ที่เฝ้ารอรับดวงใจ ชาตินี้พี่จำจากไกล สู่แดนแห่งรถ พระธรรม ไปเธอทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์ น้ำสังจะหลั่งลงพลัน ด้วยมือพี่ล้างรถให้ ไปสู่เรือนหอที่เฝ้ารอรับดวงใจ ชาตินี้พี่จำจากไกล สู่แดนแห่งรถ พระธรรม